ถ้าเป็นของ LED on Home เราใช้เป็นระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ อย่างตัวแรกนะครับเป็นระบบ Double Door Sensor นะครับ Double Door Sensor ก็คือจะมีเซ็นเซอร์นะครับของชุดเขาจะมีเซ็นเซอร์ 2 ตัวนะครับใช้คู่กับตัวที่เป็นลักษณะหน้าบานคู่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ท็อปจาก LED on Home นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท LED on Home นะครับวันนี้ท็อปมีอีกหนึ่งสินค้านะครับดีๆนะครับที่จะมารีวิวให้คุณลูกค้าดูนะครับก็คือในส่วนของไฟ Furniture Lighting นะครับของ LED on Home ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ครับแตกต่างจากไฟเฟอร์นิเจอร์ที่ลูกค้าติดตั้งโดยทั่วไปยังไงนะครับซึ่งปกติไฟเฟอร์นิเจอร์โดยทั่วไปครับตัวหม้อแปลงลูกค้าต้องใช้เป็นตัวหม้อแปลงชนิดรังผึ้งนะครับแล้วจะต้องมีการ พันสายไฟนะครับการบัดกรีเชื่อมต่อกับระบบ strip light ซึ่งค่อนข้างใช้เวลานานนะครับและยุ่งยากนะครับแต่ในส่วนของตัว Furniture Lighting ของ LED on Home นะครับเราจะเป็นระบบ plug and play ทั้งหมดนะครับลักษณะของหม้อแปลงครับก็คือตัว plug ก็คืออย่างไฟ 220 โวลต์นะครับเราเป็นระบบ plug in นะครับส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งเข้า strip light นะครับเราก็จะเป็นบนระบบ plug in เหมือนกันนะครับแล้วเราจะมีเรื่องของตัวคลิปล็อกในการหนีบนะครับตัว strip light ทดแทนการบัดกรีนะครับแล้วรวมถึงตัวหม้อแปลงตัวนี้ครับสามารถรองรับในส่วนของสวิตช์แต่ละแบบของ LED on Home ได้นะครับแล้วก็ไฟ strip ของเรานะครับก็มีตั้งแต่สีนะครับเดี๋ยวตัวนี้เลยนะครับสี warm นะครับสี cool แล้วก็สี day นะครับมีรางให้เลือกตั้งแต่รางฝังนะครับรางลอยนะครับและก็รางเข้ามุมนะครับหรือลูกค้าอยากจะติดเป็นดาวไลท์ลอยดาวไลท์ฝังนะครับหรือว่าเป็นดาวไลท์ motion ก็ได้นะครับซึ่งเป็นระบบ plug in นะครับผ่านหม้อแปลงทั้งหมดนะครับคราวนี้เดี๋ยวท็อปมายกตัวอย่างนะครับที่เป็น reference ในการติดตั้งนะครับโซนแรกนะครับตัวนี้เราจำลองเป็นครัวนะครับตัวอุปกรณ์ที่เราติดตั้งเป็นเซ็นเซอร์ชนิด touchless touchless ก็คือไม่จำเป็นต้องสัมผัสในการเปิดปิดนะครับเป็นระบบนะครับสามารถรูดมือผ่านแบบนี้นะครับอันนี้ไม่โดนนะครับไม่ต้องสัมผัสก็เป็นระบบแบบ new normal นะครับไม่ต้องสัมผัสนะครับหรือว่ามือเปียกเราไม่อยากล้างครัวอยู่ไม่อยากจะเปิดปิดสวิตช์ไฟเราก็ใช้ระบบแบบนี้ได้นะครับจะติดฝังก็ได้ติดลอยก็ได้นะครับตัวที่2ครับตัวนี้จำลองนะครับเป็นหน้ากระจกนะครับตัวนี้จะมีสวิตช์ที่เป็นสวิตช์เปิดปิดแล้วก็หรี่ได้นะครับตัวนี้สามารถควบคุมที่เป็นทั้ง strip light ที่อยู่ด้านหลังกระจกนะครับแล้วก็ตัวดาวไลท์ที่อยู่ด้านบนได้นะครับเดี๋ยวท็อปจำลองการใช้งานให้ดูนะครับเป็นเปิดปิดก่อนนะครับสามารถแตะนะครับ แตะแบบนี้ นะครับ นะครับแตะเปิดแตะปิดได้เลยนะครับแล้วก็กดหรี่ครับก็คือเอามือกดค้างไว้นะครับนิ้วนะครับกดค้างไว้นะครับก็จะหรี่ได้นะครับเอานิ้วออกนะครับกดอีกทีครับไฟก็จะสว่างขึ้นนะครับถ้าสังเกตก็คือสว่างทั้งตัว strip แล้วก็ตัวดาวไลท์ด้านบนนะครับคราวนี้โซนที่3ครับตัวนี้เป็นระบบ door sensor นะครับคือใช้กับหน้าบานนะครับโดยเฉพาะบ้านสมัยใหม่นะครับของลูกค้า มีตู้เสื้อผ้ามี walk-in closet นะครับเราจำเป็นต้องมีไฟในตู้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามและฟังก์ชันในการใช้งานนะครับเมื่อก่อนจากการใช้ limit switch นะครับถ้าเป็นของ LED on Home เราใช้เป็นระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับอย่างตัวแรกนะครับเป็นระบบ Double Door Sensor นะครับ Double Door Sensor ก็คือจะมีเซ็นเซอร์นะครับของชุดเขาจะมีเซ็นเซอร์ 2 ตัวนะครับใช้คู่กับตัวที่เป็นลักษณะหน้าบานคู่นะครับ อันนี้การใช้งานของเขาครับคอนเซปต์ก็คือลูกค้าเปิดฝั่งขวาก็ได้นะครับหน้าบานขวาอันนี้ไฟก็จะติดโดยอัตโนมัตินะครับหรือว่าลูกค้าจะเปิดหน้าบานฝั่งซ้ายก็ได้นะครับไฟก็จะติดโดยอัตโนมัตินะครับในกรณีที่เราอยากจะดับไฟครับเราก็ปิดทั้งสองหน้าบานนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับทำงานก็คือในระยะ 3 เซนนะครับไม่ต้องสัมผัสนะครับก็คือสามารถใช้กับหน้าบานที่เป็นหน้าบานเปิดปิดหรือว่าหน้าบานสไลด์ก็ได้นะครับแล้วก็ในตัวของตัวสวิตช์เซนเซอร์ตัวนี้ครับมีทั้งสีเงินและสีดำนะครับแล้วก็ในตัวชุดของเขาจะมี housing สามารถติดลอยก็ได้นะครับหรือลูกค้าจะนำไปติดฝังก็ได้นะครับตัวนี้ก็ใช้คู่กับหม้อแปลงที่ท็อปกล่าวมานะครับตั้งแต่ต้นนะครับอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวเซนเซอร์ที่เป็นลักษณะเป็น Single Door Sensor ก็คือเป็นหน้าบานเดี่ยวนะครับหน้าบานเดี่ยวคอนเซปต์คล้ายกันครับพอเปิดหน้าบานปุ๊บไฟก็จะติดนะครับปิดหน้าบานปุ๊บไฟก็จะดับโดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่าในตัวที่เป็นซิงเกิลครับเรามีเพิ่มสีเข้ามาก็คือสีที่เป็นสีขาวนะครับทั้งหมดก็ต่อเข้าหม้อแปลงที่เป็นหม้อแปลงไฟเฟอร์นิเจอร์ของ LED on Home ทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้ครับท็อปอยากจะแนะนำว่าในกรณีที่ลูกค้าสนใจนะครับสินค้าของเราตัวนี้ครับเราสามารถ ลูกค้าสามารถส่งแบบนะครับหรือว่าสอบถามเข้ามาได้นะครับที่บริษัท LED on Home นะครับโดยเรามีทีมออกแบบให้นะครับซึ่งเราจะทำแบบทำไดแกรมให้ลูกค้าช่างสามารถเข้าไปต่อได้เลยหรือว่าถ้าต่อไม่เป็นเราก็จะมีทีม consult นะครับเข้าไปแนะนำลูกค้าในการติดตั้งได้นะครับหรือกรณีที่ลูกค้าสนใจครับอยากดูสินค้าจริงสามารถมาเยี่ยมชมโชว์รูมของเราได้นะครับเราอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับหรือว่าถ้าสนใจอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถสแกน QR Code นะครับด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับก็วันนี้ในส่วนของท็อปก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่นะครับรับชมแล้วก็รับฟังนะครับวันนี้ท็อปขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ